เชื่อว่านะครับแฟนมวยหลายคนนั้นก็น่าจะทราบข่าวการยกเลิกไฟต์ระหว่างเพชรทนงกับนาบิลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เพชรทนงนั้นพยายามที่จะทำน้ำหนักและค่าน้ำให้เป็นไปตามพิกัดแต่ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เกิดอาการทรุดจนต้องพาไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลนะครับ และทำให้ไฟต์ระหว่างเพชรทนงกับนาบิลนั้น ไม่สามารถจัดชกขึ้นได้แล้วในศึก ONE Fight Night 26 ที่จะถึงนี้นะครับ หลังจากที่นาบิลทราบข่าวนั้นเจ้าตัวนะครับ ถึงกับเครียดนอนไม่หลับทั้งคืนเลย และดูจากภาพถ่ายที่ทางด้านปตทนะครับ ได้โพสต์ลงใน Facebook นั้น ก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจนาบิลมากๆเลยนะครับ เพราะเขานั้นได้ทำการฟิตซ้อม และมีความตั้งใจในไฟต์นี้เป็นอย่างมาก ภาพที่ปรากฏออกมานั้นทางด้านแอดมินรู้สึกสงสารน้องเป็นอย่างมากเลยนะครับ และที่สำคัญนั่นก็คือ มักจะมาเกิดกับคู่ที่เป็นคู่ไฮไลท์หรือคู่ที่แฟนมวยนั้นกำลังติดตามและอยากดูมากๆเลยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ย3ครั้ง 4 ครั้งติดๆกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านั้นนะครับที่ก้องธรณีเจอกับทาเกีย และค่าน้ำหนักค่าน้ำไม่ผ่านก็ถูกยกเลิกไปทั้งคู่นะครับ แต่สุดท้ายคู่นั้นก็ได้มาจัดกันและเป็นก้องธรณีที่สามารถเอาชนะทาเกียไปได้นะครับ และถัดจากก้องธรณีไปทาเกีย เป็นคู่ที่แฟนมวยชาวไทยนั้นให้ความสนใจและแฟนมวยทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือคู่ที่รถถัง ป้องกันตำแหน่งแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทกับจาคอบสมิธนะครับ แต่ไม่ทันชกนะครับรถถังก็เป็นอันต้องเสียตำแหน่งแชมป์เนื่องจากไม่สามารถทำค่าน้ำให้อยู่ในพิกัดและน้ำหนักเกิน จนทำให้ถูกปลดออกตำแหน่งแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทไปในที่สุดนะครับ และหลังจากนั้นนะครับแฟนมวยคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นบทเรียนและน่าจะไม่เกิดขึ้นแล้วกับศึกใหญ่ๆ เช่นศึก ONE Fight Night 26 ที่จะถึงนี้นะครับ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่ซ้ำซากมากๆสำหรับการตกตาชั่งของนักมวยของ ONE Championship ในยุคนี้ และมักจะไปตกกับคู่ที่แฟนมวยนั้นให้ความสนใจจึงเป็นกระแสดราม่าให้แฟนมวยนั้นออกมาพูดออกมาคุยคอมเมนต์กันอย่างระเนระนาดเลยนะครับ ทั้งให้กำลังใจนักมวยนะครับ และตำหนิติติงนักมวยนะครับ ให้ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นรวมทั้งพูดถึงในเรื่องของกระบวนการจัดการของ ONE Championship ซึ่งก็บอกนะครับว่าแฟนมวยนั้นเดือดสุดๆ ตอนนี้นะครับ อยากจะให้ปัญหาการตกตาชั่งเนี่ยหมดไปจากรายการ ONE Championship หรือให้มันดีขึ้น ซึ่งทางด้าน ONE Championship นักมวยนะครับ คงจะต้องรีบปรึกษาหาทางออกกัน เพราะแฟนมวยนั้นรู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่เซ็ง มากๆ ในตอนนี้ดูจากคอมเมนต์ใน Facebook โซเชียลและในคอมเมนต์ของช่อง aek studio และหลายช่องนั้นก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับน้องโอก็ได้มีการโพสต์ภาพเพชรทนงนะครับที่เข้าไปให้น้ำเกลือในสถานพยาบาล และก็ได้กล่าวขอโทษแฟนมวย และกล่าวขอโทษนาบิลนะครับและนาบิลก็ได้เข้ามาตอบกับในส่วนของโพสต์ดังกล่าวนะครับ โดยอวยพรให้ทางด้านเพชรทนงนะครับหายดีและทางเจ้าตัวนั้นก็เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดี ไม่มีติดใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ หลังจากที่ทางด้านนาบิลนะครับได้เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ของน้องโอ และเมื่อวันนี้นะครับประมาณ 40 นาทีที่ผ่านมานี่เอง ทางด้านนาบิลฮานานนั้นก็ได้โพสต์ Facebook นะครับโดยได้อัดวิดีโอ โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวนาบิลฮานาน ซึ่งมีผู้ติดตาม 130,000 คน ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ได้ออกมาระบายความรู้สึกความอัดอั้นตันใจ ที่ตนเองนั้นไม่สามารถที่จะขึ้นชกได้ในไฟต์นี้โดยนาบิลนะครับได้กล่าวว่าตัวเองนั้นมีความตั้งใจในไฟต์นี้มากๆนะครับ ทุ่มเทเวลาทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะคว้าชัยชนะในครั้งนี้และขึ้นชกในครั้งนี้เพื่อที่จะให้แฟนมวยนั้นได้รับชม หลังจากที่ตัวเองนะครับชั่งน้ำหนักผ่านนั้นตัวเองก็มีความดีใจนะครับว่าตัวเองนั้นทำน้ำหนักผ่านแล้วก็ได้กลับมาพักที่โรงแรมและก็ได้นอนพักผ่อนนะครับเพื่อฟื้นฟูร่างกาย เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะทำศึกในวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ในศึก ONE Fight Night 26 ที่จะถึงนี้นะครับและหลังที่ตัวเองนะครับกำลังพักฟื้นอยู่นั้นประมาณช่วงเที่ยงคืนนะครับก็มีทีมงานของนาบิลฮานานก็ได้โทรมาแจ้งกับทางเจ้าตัวนะครับบอกว่าทางด้านเพชรทนงนั้นถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากมีอาการทรุดจากการลดน้ำหนักทำน้ำหนัก เพื่อให้ได้ตามเกณฑ์ของ ONE Championship น่าจะไม่ได้ขึ้นชกกับทางด้านเพชรทนงแล้ว ซึ่งหลังจากที่นาบิลฮานานได้รับรู้ข้อมูลนี้นะครับทำให้เจ้าตัวนั้นถึงกับอึ้งพูดไม่ถูกนะครับและความผิดหวังความเสียใจนั้นก็เข้าจู่โจมทางด้านนาบิลทันที ซึ่งทำให้นาบิลนั้นนะครับร้องออกมาทันทีหลังจากที่ทราบข่าวว่าตนนั้นจะไม่ได้ขึ้นชกในศึก ONE Fight Night 26 ในครั้งนี้แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นความจริงเพราะตัวเองนั้นมีความตั้งใจอย่างมาก บางช่วงบางตอนนะครับที่นาบิลนั้นกำลังอัดวิดีโอ และก็กำลังพูดถึงไฟท์ที่เจ้าตัวไม่ได้ขึ้นชกนั้นก็มีอาการอัดอั้นนะครับทำท่าจะร้องไห้อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ ซึ่งแอดมินก็ดูวิดีโอนี้อยู่ก็รู้สึกสงสารนาบิลจับใจเลยนะครับ และเข้าใจถึงความตั้งใจของน้องคนนี้มากว่า เป็นคนที่มีระเบียบวินัยและมีความตั้งใจสูงมากๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของนักสู้ เป็นคุณสมบัติของซูเปอร์สตาร์ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการพูดการคุยการให้เกียรติคู่ต่อสู้การเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆนะครับ และทัศนคติการพูดเนี่ยก็ถือว่าผมยกให้น้องเนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆของวงการมวยไทยเลยนะครับ อายุเพียงแค่ 21 ปีนะครับ แต่ทัศนคติเนี่ยกินขาด นักมวยรุ่นพี่ๆหรือคนมีอายุหลายๆคนมากๆเลย และเจ้าตัวนะครับก็ได้พูดว่าเจ้าตัวนั้นไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ก็เข้าใจนะครับว่านาบิลนั้นเสียใจมากๆยังไงนะครับแอดมินก็ขอให้กำลังใจนาบิลนะครับและเชื่อว่าและแฟนมวยทั่วประเทศนะครับก็ส่งกำลังใจและเห็นใจนาบิลและในครั้งนี้นี่เองนะครับทำให้เห็นว่านาบิลนั้นเป็นนักมวยที่มีระเบียบวินัยรับผิดชอบตัวเองมากๆ และมีความกระหายในการที่จะขึ้นสู้หลังจากนาบิลโพสต์ไม่นานนะครับประมาณ 40 นาทีก็มีคนเข้ามากดไลค์กดถูกใจเนี่ยหลายพันคนเลยนะครับและก็ได้แชร์ออกไปอีกเป็นจำนวนมาก และยังเข้ามาคอมเมนต์นะครับนับพันคอมเมนต์ซึ่งแอดมินนะครับก็ได้ทำการเลือกคอมเมนต์มาให้แฟนมวยช่อง aek studio นะครับได้อ่านได้รับชมกันเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเป็นคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจทางด้านนาบิลนะครับว่าเขาแสดงทัศนคติให้กำลังใจนาบิลยังไงกันบ้างเริ่มที่ชุดคอมเมนต์แรกกันเลยนะฮะคอมเมนต์แรกนะครับ น้องทำหน้าที่ในส่วนของน้องได้ดีเยี่ยมมากๆแล้วไม่ผิดหวังเลยเด็กคนนี้มีระเบียบวินัยการพูดคุยทัศนคติดีเยี่ยมนาบิลนี่แหละซูเปอร์สตาร์มวยไทยคนต่อไปสนับสนุนตลอดไปคอมเมนต์ถัดไปนะฮะรู้สึกผิดหวังและเสียใจเหมือนกันครับเพราะว่ารอลุ้นรอเชียร์นาบิลมาตลอดมันเปรียบเสมือนกับถูกหวย แล้วเขาไม่จ่ายตังค์แบบนั้นเลยครับเรามาต่อกันที่ชุดคอมเมนต์ถัดไปนะครับคอมเมนต์แรกนะฮะนาบิลเป็นนักมวยที่มีนิสัยน่ารักมากๆเข้าใจอะไรได้ไม่ยากเต็มที่ทั้งการซ้อมการชกให้กำลังใจทั้งสองคนนะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะคอมเมนต์ถัดไปนะครับเป็นกำลังใจให้ไอ้น้องคอมเมนต์ถัดไปนะครับเสียดายมากๆตั้งใจรอดูไฟต์นี้เลยครับแต่ก็เข้าใจจะรอเชียร์ไฟต์ต่อไปนะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับสู้ต่อไปน้องชายใช่ความผิดเราที่ไหนซ้อมแล้วก็ซ้อมต่อยิ่งซ้อมยิ่งเก่งครับสู้ๆมาต่อกันที่ชุดคอมเมนต์ถัดไปนะครับอย่างน้อยเราก็ทำเต็มที่แล้วคุณคือมืออาชีพครับน้องคอมเมนต์ถัดไปนะครับเขากลัวเลยหาเหตุคอมเมนต์ถัดไปนะครับเข้าใจครับนาบิล คอมเมนต์ถัดไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ครับอีกคนผิดหวังที่ไม่ได้ชกอีกคนบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลคอมเมนต์ถัดไปครับพี่เสียใจมากกว่าเพราะพี่ตั้งตารอนับวันเวลาอยากดูอยากเชียร์น้องตลอดและมาถึงชุดคอมเมนต์สุดท้ายนะครับคอมเมนต์ถัดไปสู้กันใหม่ไฟต์หน้าครับน้องชายเป็นกำลังใจให้เสมอครับของแท้ก็คือของแท้ คอมเมนต์ถัดไปนะฮะพักผ่อนเต็มที่แล้วมาสู้ไวๆนะน้องและคอมเมนต์สุดท้ายที่เอามาฝากในคลิปนี้นะครับผมนอนพักผ่อนก่อนครับชกวันไหนก็ติดตามเหมือนเดิม และนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แฟนมวยนั้นเข้ามาให้กำลังใจทางด้านนาบิลนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่านาบิลนั้นก็น่าจะมีกำลังใจมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ที่มีแฟนมวยนั้นรักเขาทั้งประเทศและสนับสนุนเขาและรอคอยเขากลับมาขึ้นชกอีกครั้งหนึ่ง และเพื่อนๆพี่ๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรไฟต์ต่อไปนั้น นาบิลน่าจะลงในศึกไหน และเจอกับใครก็สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ และ ONE Championship นักมวยนั้นควรมีมาตรการอย่างไรในการที่จะป้องกันนะครับ ไม่ให้ปัญหาแบบเดิมๆซ้ำซากอย่างเนี้ยเกิดขึ้นอีกก็คอมเมนต์เสนอแนวทางกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ในทุกวัน Aek Studio ขอขอบคุณครับ